เปิด store เป็นไงบ้างคะคุณยิ่งใหญ่อลังการ
เปิด เปิด pop-up ครั้งแรกครับผมของอ่าแบรนด์ ดี วาย ครับผมที่ SiamCenter ก็ภูมิใจมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆที่ที่มีวันนี้ขึ้นในเดือนเกิดของตัวเองด้วย แล้วก็นั่นแหละพยายามทำให้ได้ดีที่สุดในในทุกๆ part ครับผม
ทำไมถึงอยากที่จะแบบทำแบบ pop-up store ที่นี่อะคะ
คือมันมันเป็นเป้าหมายของของทางแบรนด์ตั้งแต่ตั้งแต่อยากทำตั้งแต่ตอนแรกแล้วครับผม เพราะว่าที่ผ่านมาจะเป็นบูธหน้าคอนเสิร์ตจะเป็นเอ่อไปตั้งที่นู่นที่นี่แต่ยังไม่มี pop-up แบบจริงๆจังเลยสักครั้งหนึ่งอยากลองว่าเออถ้าถ้าแบรนด์มาทำ pop-up อย่างเงี้ยเออจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ process ในการทำเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็อยากให้คนทั่วไปได้ได้รู้จักเอ่อแบรนด์ ดี วาย มากขึ้นนะครับผมผ่านการแบบเดินผ่านห้างหรือว่าเอ้ยเดินเจอ pop-up นี่แบรนด์อะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เจมลงมือทำอะไรบ้างอะกับ pop-up อันเนี้ย
ผมขออนุญาตนะครับผมเป็น ซี อี โอ ครับผม
เออ
<laughs> ก็ก็พยายามก็พยายามอันเนี้ยก็คิดคิดคอนเซปต์
รู้แล้ว
Express Yourself เนี่ยก็จะเป็นเอ่อคอนเซปต์ที่อยากให้ทุกคนมั่นใจในตัวเองในในการในการใส่เสื้อหรือว่าในการทำอะไรชีวิตประจำวันทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็สามารถ express yourself ได้ในเสื้อผ้าหรือว่า express yourself ได้ในในความมั่นใจของตัวเองที่ที่กล้าใส่อะไรแบบนี้ออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อยู่ใน process ทุกๆขั้นตอนแหละเพราะว่าการทำก็ก็อยู่การออกแบบก็อยู่การแบบเนี่ยการจะทำ pop up ก็อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
เพราะว่าเหมือนมันเป็น pop-up แรกแปลว่าเราก็ต้องแบบเต็มที่ใส่ใจกับมันมากว่าแบบจะต้องออกมาแบบไหนอะไรยังไง
ใช่ใช่ใช่ก็พยายามทำเอ่อตัวแบรนด์ ดี วาย เนี่ยมันก็จะมีคอนเซปต์ของของตัวแบรนด์อยู่แล้วว่าเออแบรนด์จะมีความขาวดำก็จะก็จะเลือกแบบสีโทนนี้ในการเปิด
อืม
pop-up อย่างเงี้ยครับผมก็เรื่อง location ด้วย
อืม
เรื่องเอ่อทุกๆอย่างอะก็พยายามแบบเอ่อทำให้ ดี วาย กลับไปสู่ในเวอร์ชั่นแรกที่เราอยากทำซึ่งก็คือความเป็นขาวดำนี่แหละครับผม
อืม
เราใส่อะไรความเป็นตัวเราลงไปในแบรนด์นี้บ้างเจมส์
ใช่ ใส่มาตลอดนะผม ก
อืม็
ทุกๆคอลเลคชันก็จะมีความเป็นตัวผมอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยอย่างคอลเลคชันนี้เอ่อตัวเชอรี่อย่างเงี้ยครับผมก็เชอรี่มันจะมีรสเปรี้ยวรสหวานเนาะผมก็มีความเปรี้ยวหวานอยู่ในตัวอ่ามีข้างหลังก็จะมี
จริงเหรอเรามีความเปรี้ยวหวานเหรอเออเออเออ
ข้างหลังก็จะมีเลขสิบสามอะไรอย่างเงี้ยเลขสิบสามวันเกิดผม
อ่าอ่า
อ่า
เออแบบพวก patch ติดเสื้ออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบเอ่อมีไข่ต้ม <laughs> มีมีเป็ดมี
สิ่งที่เราชอบ
มีก๊อฟมีขนมปังอะไรอย่างเงี้ยเออแฟนคลับชอบบอกว่าผมยิ้มเหมือนขนมปังนะครับผม
นี่หรอ
เออผมก็งงเหมือนกันว่าเหมือนตรงไหน
แต่ลองยิ้มดิ
เออลงไปลงไป
เหมือนไหม
เออ
ไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละ
แต่แต่ถ้าคอนเซ็ปต์ของแบรนด์จริงๆเนี่ยที่เจมอยากลองทำ
คอนเซ็ปต์ของแบรนด์ตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยที่ผมตั้งชื่อ
อืม
ดี วาย มาเนี่ยอยากให้อยากให้อ่ะเกี่ยวกับชื่อผมด้วย ชื่อผมชื่อเจมีไนน์ใช่ไหมเกี่ยวกับราศีเมถุน
อืมอืม
มันก็จะแบบเออบนฟ้าเกี่ยวกับเกี่ยวกับเทพเจ้าเกี่ยวกับดวงดาวอะไรนิดหนึ่งก็อยากให้ชื่อแบรนด์เกี่ยวกับอันนี้ ผมก็เลยแบบหาดูว่าเออมันมีมันมีชื่อไหนมี synonym ไหนที่คล้ายๆแบบนี้บ้างจะมีคำว่า ดี วาย ขึ้นมา
อืม
ก็ก็ดูสูงส่งดี ดูติด glam ดี แล้วก็แบบอ่ะ ดี วาย มันเป็นแบบ feel เทพเจ้าให้พรอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็แบบเออมันก็มันก็ดูแบบมงคลดีอะไรอย่างเงี้ย
เธอชอบตั้งชื่ออะไรที่มันติดแกรมเนาะแมวเธอเธอก็ตั้งชื่อว่าติดแกรมอะไร
ท่านหลอดจูมุ
เออ
เออ
ก็คือแบบว่าเป็นกิมมิคของเราเลย
เป็นกิมมิคของเราครับผม
ที่ว่าเปิดมากี่ปีแล้ว
เปิดมาโอ้ยตั้งแต่จบแฟนผมอะตอนนั้นสองเกือบสามปีแล้วครับผม
โอ้ก็โตไวเหมือนกัน
ก็อยากอยากให้โตไปเรื่อยๆครับผม
หรือว่าหรือหรือ หรือหรือเราเรารู้สึกไหมว่าสองสามปีนี้แบรนด์เราแบบเติบโตขนาดไหน
คือในสองสามปีนี้แบบอ่ะปีแรกๆก็เป็นการแบบทดลองอยู่เนาะว่าเออแบรนด์จะไปในทางไหนดีจะจะทำแบบไหนดีก็อาจจะมีติดขัดกันบ้าง
อืม
แล้วก็พยายาม improve มาเรื่อยๆ แบบในทุกๆ collection อะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าเอออยากอยากให้แบรนด์แบบคอลเลกชันนี้เป็นยังไงคอลเลกชันนี้คอนเซ็ปต์เป็นอย่างนี้นะ แล้วก็พยายามใส่ตัวเองในทุกๆในทุกๆคอลเลกชันอะไรอย่างเงี้ยก็จะก็จะพยายามพัฒนาตัวแบรนด์ขึ้นไปเรื่อยๆด้วย แล้วก็พยายามพัฒนาความรู้เกี่ยวกับเกี่ยวกับการทำธุรกิจขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกัน
แต่ในแต่ในทุกๆวันเจมก็ต้องทำงานเนี่ยมันมีเวลาที่จะไปทำตรงนี้เพราะดูเจมไปแบบไปลงไปหลายจุดมากเลยนะกับแบรนด์
ใช่ใช่ก็คือด้วยความที่อ่ะผมก็ทำงานทุกวันอย่างนี้ใช่ไหมผมก็พยายามใส่เรียกว่าอะไรอ่ะคือเราเรียนบาสไซด้วยใช่ไหมเกี่ยวกับพวกทำสตาร์ทอัพทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม
ก็เอาความรู้จากจากแบรนด์เนี่ยไปเรียนด้วยอะไรอย่างเงี้ย <coughs> อย่างเวลาที่เพื่อนเขาทำการบ้านกันเขาต้องเข้าไปเรียนเพื่อทำการบ้านกันให้ได้ใช่ไหมผมก็เอาความรู้จากการที่ผมทำแบรนด์มาเนี่ยไปทำการบ้าน <laughs> แล้วผมก็ส่งไปอย่างนั้นเลยแล้วก็ได้ด้วยนะ
ก็เหมือน เออแต่เหมือนในวิชาที่เราเรียนมันจะต้องมีที่ทำธุรกิจขึ้นมา
มีทำอยู่แล้วครับผม
ใช่ไหมเออ
ใช่ก็อันนั้นอันนั้นเป็นอีกอันหนึ่งเลยก็ทำทำอีกธุรกิจหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ออกสื่ออะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ
ใช่เป็นธุรกิจที่ทำกับเพื่อนก็ก็เป็น feel แบบสตาร์ทอัพนี่แหละ
อืม
อืมก็ช่วยช่วยกันทำอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าคือด้วยความที่เราทำธุรกิจอยู่แล้วมันสามารถเอาไปเอาไปต่อยอดในการเรียนได้ด้วยแบบเราไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเข้าไปเรียนเหมือนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเราเอาใช้ใช้ความรู้จากชีวิตจริงเพื่อไปเรียนเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ผ่านผ่านอยู่นะ
ตอนนี้ถ้าสองสามปีที่ผ่านมาเราคิดว่าเราผ่านอะไรไปเยอะเอาในในฐานะ
ผ่านทางด้านไหนครับ
ใน
การตอบรับ
ในการเป็นซีอีโออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อในในตัวแบรนด์เหรอผ่านไหมเหรอ
เออในตัวแบรนด์เออสองสามปีที่ผ่านมาเรา
อันนี้ต้องให้คนดูตัดสินสิ
ไม่ในระดับซี
เราเอา
อีโอไง
เอามาตรฐานเราในฐานะที่ในการที่เราเรียนมาแล้วเราเออแบรนด์เราตกสองสามปี
ให้ในระดับ เฮ้ยในฐานะผมนะ
เป็นขนาดนี้
ผมภูมิใจมากๆที่ที่ได้ทำ pop-up ในครั้งนี้ด้วย ถือว่าเป็น เอ่ออีกหนึ่งเป้าหมายที่ทำสำเร็จ
อืม
สำหรับแบรนด์นี้ละกัน
อืม
ก็ดีใจมากๆที่ที่แบรนด์มาถึงได้ขนาดนี้ แล้วก็มี ความเป็นตัวเองได้ขนาดนี้ครับผม
เจมมองการเติบโตของแบรนด์เราไปถึงขั้นไหนแบบ
เป้าหมายต่อไปอ่ะ
นู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้แบบ
เป้าหมายต่อไปเหรอ ตอนนี้มี pop-up ที่ไทยก็อาจจะมี pop-up ที่ต่างประเทศ
อ่าพรุ่งนี้เลยไหมล่ะ
เดี๋ยวใจเย็นๆ ก็คืออ่ะด้วยด้วยด้วยฐานลูกค้าเราก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแฟนคลับเราใช่ไหมครับผมก็ เอ่อหลายๆหลายๆคนก็ไม่ได้อยู่ประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยอยากให้สามารถ access ได้ในหลายประเทศ เพราะว่าเอ่อปกติที่ขายมาอย่างเงี้ยครับจะเป็น pre-order ใช่ไหม ก็กว่าจะ ship ไปกว่าจะ pre-order กว่ากว่าจะรอนู่นนี่มันนานมากๆอย่างเงี้ยครับก็ก็อยากให้เขาได้ได้ใส่ ดี วาย ง่ายง่ายๆกันเลย ก็อยากอ่ะไปถึงประเทศเขาอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถแบรนด์ก็สามารถ go inter ได้ด้วย คนที่เป็นลูกค้าเราก็สามารถหยิบจับสินค้าเราได้ง่ายขึ้นครับผม
อย่างเป้าหมายนี้มองว่าอีกน่าจะใช้เวลานานแค่ไหน
อีกกี่ปีเหรอ
ปีนี้ไหม โดยประมาณก็ได้อาจจะแบบหกเดือนสามสามอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้
เธอต้องใจเย็นๆนะ เธอรู้ไหมว่า pop-up นี้นี่ฉันใช้เวลาเตรียมมานานขนาดไหน
นานไหมนานไหมในอันนี้นานไหม
เออ
เออ
อันนี้อันนี้นานแค่ไหน
อันนี้นานไหม
อันนี้จากที่ที่คิดแล้วก็มาจนมาถึงวันเนี้ย
นานนานนาน มัน คือวางแผนไว้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วครับผม ใช่แล้วก็คือตั้งใจว่าจะมาทำวันเกิดเลย เพราะว่าจะเอาเอ่อกำไรบางส่วนไปบริจาคกับมูลนิธิด้วยที่เคยทำมาก่อน ชื่อว่า เอ่อมูลนิธิ Operation Smile ครับผมเคยทำตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วตอนที่อยากเรียนหมออะไรเงี้ยก็ทำกับทำกับมูลนิธินี้มาก็อยากทำเหมือนกัน อยากให้ทุกอยากอยากมอบรอยรอยยิ้มให้ทุกคนครับผม
อืม
เออใช่
อ่ะอันนี้ก็ใช้เวลาประมาณสักหกเดือนโดยประมาณเออ
ประมาณประมาณนั้นครับผม
อ่ะแล้วถ้าที่ต่างประเทศล่ะคะอุ๊ยปีปีหน้าทำได้เลยนะเนี่ยมันเกิดปีหน้าได้เลยเนี่ย
เราไปจองที่เลย
<laughs> เอ่อก็จะพยายามทำให้ได้เร็วที่สุดนะ แต่คนพร้อมซื้อไหมล่ะอ่ะถ้าคนพร้อม
โอ้
คนถ้าคนพร้อมอุดหนุนผมก็พร้อมทำเหมือนกัน
เออ
แต่เราต้องต้องต้องศึกษาพวกตลาดของต่างประเทศด้วยแหละว่า เป็นยังไงบ้างแบบเอ่อ location ของต่างประเทศเราก็เราก็ไม่ได้รู้เนาะว่าเศรษฐกิจของเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องศึกษาเยอะอยู่เหมือนกันแบบ customer behavior อะไรพวกเนี้ยก็ก็เยอะอะเพราะว่า เอ่ออ่ะเราเป็นคนไทยใช่ไหมเราพอรู้ว่าเออคนไทยแบบส่วนใหญ่เดินห้างที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบแบบไหนอืม
แต่เราก็ไปหลายประเทศแล้วเนาะ
เราก็ไปหลายประเทศแต่เราไปเราไปทำงานเนี่ยเราไปเราไปแค่สองสามวันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือไปถึงโชว์แล้วก็กลับอะไรอย่างเงี้ยไม่
เรายังไม่ได้มี เรายังไม่ได้มีโอกาส survey ว่าแบบแต่ละประเทศ
ใช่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 ก็คือมันต้องทำ research ค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะใช้เวลานิดนึง ก็ ไม่รู้กี่ปีแต่ว่า <laughs> อ่ะปีหน้าสองปีหน้าอ่ะไม่รู้ก็รอติดตามกันดูแล้วกันครับผม
Pop-up นี้จะอยู่
Pop-up นี้อยู่ถึงวันที่ สิบเจ็ด มกราเอ้ยไม่ใช่อยู่ถึงวันที่
ไม่
ไม่ใช่
เลิศเลิศมากโอ้โหเรียกป๋าเลยอ่ะถ้าอยู่ถึง
อยู่ถึงวันที่ สิบเจ็ด มิถุนา
สิบเจ็ดหนึ่งเจ็ดมิถุนา
สิบเจ็ด สิบเจ็ด มิถุนาโอ้โหอยู่ข้ามปีเลย
อุ้ยป๋าเลยเดี๋ยวเรียกป๋าเลยนะ
หนึ่ง สิบเจ็ด มิถุนาครับ
เออ
ครับผม
จะมีอะไรพิเศษไหมคะเพราะว่าวันที่สิบสามเราจะมาอะไรเงี้ย
ครับผม ก็จะมีหลาย ๆ กิจกรรมให้ทำครับผม เพราะว่าเอ่ออ่ะผมจะมาวันนี้กับผมจะมาวันที่ สิบเจ็ด ใช่ไหม ระหว่างนั้นก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายให้ทำครับผมก็จะมีการเอ่อรีดเป็นเวิร์กช็อปรีดไอตัว patch ที่สามารถติดกับเสื้อได้เลยตรงนี้เลย แล้วก็ได้มี Pick Me Up ที่ที่ที่ออกเมนูใหม่มาด้วย ก็เนี่ยเมนูใหม่นะ อันนี้ที่แรกนะ ได้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมก็ได้กินด้วย เออ
เธอสามารถขายของได้สองแบรนด์นะอันนี้ไม่ยุติธรรมเลยนะ
แน่นอน เอา
อันนี้ไม่ยุติธรรมเลยนะ
ทำไม
อะไรนะ present present หน่อย
อะไรนะครับ
present หน่อยของวันเนี้ย
อันนี้เป็นเมนูใหม่ครับผม
ยังไงยังไง
Pick Me Up ก่อนหน้านี้จะเป็นเอ่อคอหมูย่างข้าวเหนียวคอหมูย่างอ่าใช่คราวนี้จะเป็นเอ่อเป็นเส้นครับผมเป็นเป็นเส้น
กินง่ายขึ้น
เป็นเส้นแล้วก็มีเอ่อเรียกว่า
อ่ะเธอเธอเขามาแล้วอ่ะเธอเธอเธอ
แพ็กเกจมันเป็นยังไงนะ
แล้วแบบ
แต่เราถึงบอกว่าเธอจะขายสองร้านเลยนะอ่ะ
ได้ปะ ขายดีวายไปก่อนดีกว่า แต่ให้ดูแพ็กเกจนิดนึง
อ่ะเขาพูดไปแล้วให้เขาพูดไป
นี่ นี่ละ
อ่ะเธอพูดไปแล้วขายไปแล้ว
อุ้ย โอ้ยตาย
อ่ะเจมาเลย
อ่ามีแบรนด์แบรนด์ผมมีสองแบรนด์นะครับผม มี Pick Me Up กับ ดี วาย นะครับผม แต่วันนี้โฟกัสที่ ดี วาย ดีกว่าเนาะ แต่อันนี้เป็น
อ่ะก็คือมีออกแพ็กเกจใหม่ไปตามกันได้
ออกแพ็กเกจใหม่ มีออกเมนูใหม่ อันนี้จะเป็นเส้นหมี่แล้วมีข้าวพองที่ มีความแซ่บขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีข้าวหมูย่างด้วย เออ กลับที่ ดี วาย ดีกว่าครับผม <laughs> เออ
เจมคิดว่าอายุเจมยังน้อยอะการเติบโตขึ้นเรื่อยๆมันทำให้เรารู้สึกเขาเรียกนะภาคภูมิใจกับสิ่งที่เราทำมากแค่ไหน
อืม เออภูมิใจครับผมภูมิใจในตัวเองเพราะว่า ไอ้ด้วยความที่ตอนนี้ ก็ยัง ยี่สิบเอ็ด แล้วตอนนี้ ยี่สิบเอ็ด แล้ว ยังไม่ ยี่สิบเอ็ดหรอกอีกสามวัน ยี่สิบเอ็ด ก็ นั่นแหละก็รู้สึกว่าเราค่อนข้าง ได้ได้ได้ทำงานเร็วกว่าคนอื่นเติบโตเร็วกว่าคนอื่น แล้วก็มีโอกาสในการรู้จักคนอื่น แล้วก็รู้จักการทำงานหลาย ๆ แบบมากกว่ามากกว่าเพื่อนๆอย่างเงี้ยครับผมก็เราก็พยายามใช้โอกาสนั้นในการทำหลาย ๆ อย่างเลย เพราะว่า ไออย่างอย่างในวงการบันเทิงอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบ lifespan ของมันใช่ไหมผมก็ไม่รู้ว่าผมจะแบบเออมีชื่อเสียงไปถึงตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็สามารถ เราสามารถทำอะไรได้ตอนนี้ก็ก็ทำก่อนอย่างเงี้ยเพราะว่า เอ่อการอยู่ในวงการบันเทิงมันไม่ไม่มั่นคงอยู่แล้วอะไรเงี้ยเออวันหนึ่งเราอาจจะแบบ เราอาจจะออกงานแล้วมีคนมาดูเราเยอะแยะอีกวันหนึ่งเราอาจจะไม่มีก็ได้อะไรเงี้ยครับผมก็สามารถอยากอยากทำอะไรที่เราสามารถเลี้ยงตัวเองได้ด้วยการที่ไม่ได้อยู่ในวงการขนาดนั้นด้วยแล้วก็เอ่อ ด้วยความที่เราเรียนสตาร์ทอัพมาเรียนทำธุรกิจมา เอ่อเราก็พยายาม apply กับการกับการทำงานของเราอะไรเงี้ยครับผม
แต่จริงๆแปลว่าเจมส์ก็มองอนาคตว่าตรงนี้มันอาจจะไม่ได้มั่นคง ขนาดนั้น
ผม ผมก็ผมเป็นคนที่ชอบวางแผนอยู่แล้วอะก็วางแผนยาวๆครับผมก็เอ่อก็รู้อยู่แล้วว่าว่าวงการบันเทิงเป็นแบบเนี้ย อืมเราก็พยายามกอบโกยจากมันให้ได้มากที่สุดพยายามเก็บเกี่ยวประสบการณ์พยายามเก็บเกี่ยวแบบความสุขจากจากหลายๆหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ เอ่อใช้โอกาส ทางนี้ ไปทำอย่างอื่นได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม อืม
แต่คือแต่เจมมาอยู่ตรงเนี้ยมันแค่ระยะเวลามันแค่สองสามปีอะแต่เจมมองมองว่าถ้าวันหนึ่งมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้แล้ว
ครับ
ทำไมถึงมองไกลขนาดนั้น เราอายุแค่นี้
เออ คือคือ เรียกว่าอะไรอ่ะ ผมอ่ะในระยะเวลาสองสามปีเนี้ยที่ผ่านมาผมได้มีโอกาสอ่ะทำคอนเสิร์ตเล่นซีรีส์ดูนู่นนี่ดู มันมีคนที่มาแล้วก็ไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม เออมันมันเป็นวัฏจักรของชีวิตที่ที่มีมันมีมันมีอย่างนี้ทุกอาชีพแหละแต่ผมแค่รู้สึกว่าอาชีพเนี้ยมัน
เหมือนเราเห็น
มันเห็นได้ชัดกว่า
อืม
ใช่แล้วก็เอ่อ ด้วยด้วยการที่เราอยู่ในเนี้ยแล้วเราได้รู้จักหลายๆคนได้รู้จักการทำงานของหลายๆฝ่ายอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า เออเราเราเตรียมตัวเองไว้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ถ้าอะไรที่จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เจมรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันไม่ใช่ของเราแล้ว
อืม
มันจะมีไหมที่แบบว่า ถ้าเกิดอันนี้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดอันนี้ขึ้นมันมันคงจะไม่เกิดอะไรขึ้นหรอกครับผมมันอาจจะเป็นด้วย
อืม
ด้วย passion ของเรา
อืม
ด้วยเอ่อแฟนคลับของเราอะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้าเขายัง support อยู่ถ้าถ้ายังมีคน support อยู่ผมก็มีกำลังใจที่จะทำมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอืมใช่
แล้วอย่าง passion ในวันนี้ของเจมส์มันคืออะไร
ก็คือทุกคนนี่แหละครับก็ก็คือแฟนคลับทุกคนนี่แหละเอ่อที่ที่ผมทำทุกวันนี้ก็ก็เพื่อก็เพื่อแฟนคลับทุกคนนี่แหละครับผมก็อยากให้ทุกคนมีความสุขในการได้ มองเห็นเราแม้ว่าเอ่อคุณจะเนี่ยมาหน้างานอย่างนี้หรือว่าจะอยู่ออนไลน์อย่างเงี้ยก็อยากทำให้ทุกคนมีความสุขได้ในในแบบของผมแล้วกันทั้งในการแบบ อ่าแสดงซีรีส์ด้วยทั้งในการร้องเพลงด้วยอะไรเงี้ยครับผมมันเป็นอาชีพผมว่ามันเป็นอาชีพที่ที่ดีมากๆเลยนะที่แบบสามารถทำให้คนยิ้มได้อะไรเงี้ยครับผมอืมก็ดีใจที่ได้อยู่ตรงนี้ครับผม
เมื่อวานเห็น
เออหลายๆคนเป็นห่วงทำงานหนัก
ไปเป็นอะไร
ไหมใช่ไหม
เมื่อวานเมื่อวานไปหาหมอนิดนึงครับผมก็ติดเชื้อนิดนึงแต่ว่า
นิดนึง
นิดนึง
ไม่ไม่
นะ
ประมาณไหน
เขาว่าติดเชื้อกันนิดนึงมันมันมันดูไม่คล้องกันเลยว่ะ
คืออะไร
<laughs> ก็ไปให้ก็ไปฉีดยาอะไรครับพักผ่อนน้อยครับผมช่วงนี้ช่วงนี้ทำงานเยอะแต่ว่าดีแล้วที่มีงานเยอะครับผม
อ่า อ่ะเป็นเป็นอะไรเป็นอะไรเป็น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 อะไรลูก
เอ่อติดติดเชื้อครับผม
เอาแน่
ก็เจ็บก็เจ็บคอเออแบบคออักเสบเนี่ยตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีเสียงเลยครับผมอืมก็ก็ฉีดฉีดยาไปฉีดยาฆ่าเชื้อไปฉีดสเตียรอยด์ไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมให้ให้มีแรงมาทำงานวันนี้แล้วก็ เอ่อนั่นแหละไม่ต้องเป็นห่วงนะผมไม่ได้เป็นอะไรมากก็เนี่ยผมก็ยังยืนหยัดได้สบายอยู่
เพราะคนหลายคนอาจจะตกใจว่าแบบเฮ้ยเจมเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คนเราก็ต้องมีป่วยกันบ้างครับแข็งแข็งแรงอะไรตลอดเวลาเนาะเออก็ต้องมีบ้าง
แต่เจมก็ เจมก็ป่วย
อะไรนะครับ
เราจะป่วยบ่อย
ใช่คือผมอะค่อนข้างพักผ่อนน้อย <laughs> ก็ก็ด้วยงานด้วยด้วยเนี่ยเราผมก็ต้องทำอันนี้ด้วย ทำงานด้วยแล้วเรียนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ ก็เยอะอยู่ครับผมช่วงนี้
แต่ว่าคือก็คือแต่ว่าสภาพร่างกายจิตใจก็โอเคใช่ไหมคะ
โอเคพร้อมรับงานเสมอครับผม <laughs> เพราะว่าอันนี้ก็คอร์สเยอะเหมือนกัน
อ่า
ก็ก็ต้อง อุ้ยบ้านก็มี
เออ
บ้านก็มีนู่นนี่ก็มีโอ้โหเนี่ยจริงๆรับได้อีกรับ
รับได้อีก
ยังทำงานได้นะ
ได้อีก ทำโอ้โหต้องต้องทำเลย
เห็นว่าเดี๋ยวจะมีไป fan meet ต่างประเทศส่งท้ายทัวร์ด้วย
ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะมีไปญี่ปุ่นครับไปโอซาก้าครับผมไป Run the World ที่สุดท้าย ก็จะเป็นทัวร์คอนเสิร์ต Gemini Fourth ที่สุดท้ายแล้ว อะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาว่าโหอุ้ยตั้งแต่เออ
เอาได้ตอนนั้น
Run the World ยาวเหมือนกันนะ
Run the World ยาวมาก
Run the World ตั้งแต่ปีที่แล้วอะ
ก็จะบอกโอ้
ไปหลายประเทศมากครับผมก็ ก็นี่แหละที่สุดท้ายใจหายเหมือนกันนะก็
มันอยู่มาตั้งนานเนาะ
ใช่ใช่ก็ใจหายเหมือนกันแต่ว่าปีหน้าเดี๋ยวก็มีอีก เดี๋ยวก็ไปอีก
โอเคโอเคโอเค
แต่อาจอาจจะไม่ใช่ Run the World แล้วอาจจะเป็นอาจจะเป็นชื่ออื่น
อ่า อ่า
แต่ไม่ spoil เพราะเป็นแผนแผนการที่มีเสน่ห์ ครับผม
อ้าวเขายังไม่เปิดตัว
ยัง อาจจะสามารถบอกได้ว่าวันที่เท่าไหร่ วันที่สามสิบ
ได้เลย
สามสิบ สามสิบเอ็ด สิงหาครับผม
เออ
ก็จะเป็นคอนเสิร์ต Gemini Fourth ที่ Impact Arena
เออ
ครั้งที่สาม
เอออันนี้เขาเปิดแล้วอันนี้เขาบอก
อันนี้เปิดแล้ว ทำการบ้านมาดี
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรไม่รู้ แต่ถ่ายทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้ว รอติดตามชมได้เลย ครับผมก็นั่นแหละโอซาก้าเป็นที่สุดท้ายครับผม เตรียมโชว์หลายๆโชว์ที่พิเศษไปเยอะแยะมากมายครับผมก็ จริงๆ พิเศษจริงๆนะ ผมอาจจะร้องเพลงญี่ปุ่นก็ได้ ใครจะไปรู้
เฮ้ยเขาร้องไปแล้วนี่ใช่ไหม
ร้องอะไร
ร้องอะไร
อ๋อ รักแรกภาษาญี่ปุ่น ใช่
ร้องอะไรหรอ
<laughs> นี่ก็นี่ก็มันมันเสียวอ่ะ
เดี๋ยวว่าอะไร
มันเสียวว่าจะหลุด spoil
อ๋อ
แต่ว่าเอออาจจะมีร้องเพลงภาษาญี่ปุ่นก็ได้ใครจะไปรู้
เพลงอะไรอ่ะ
ไม่รู้ นี่ นี่ก็ชอบอารมณ์นั้น
อ่ะเดี๋ยวจะเดี๋ยวอีกไม่กี่วันจะเป็นหนุ่มยี่สิบยี่สิบเอ็ดแล้วเป็นไงวะคะ
ครับผมอีก
เออจะไปทำอะไรบ้าง
ทำอะไรบ้างทำงานทำ
นี่ของวัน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 เกิดก็ทำงานเหรอ
ทำทุกวันนุ้ยเดือนนี้ผมทำทุกวัน
เออ
ทุกเดือนทำทุกวัน <laughs> แล้วก็ <coughs> นั่นแหละก็วันที่ยี่สิบสามจะเป็นวันเกิดแล้วเอ้ยยี่สิบเอ็ดแล้วยี่สิบเอ็ดเป็นเป็นเป็นเลขที่ดีนะ เป็นเป็นเลขที่ผมรู้สึกว่าผมตื่นเต้นที่สุดเลยอะ เพราะว่ายี่สิบเอ็ดเนี่ยเป็น เป็นอายุที่สามารถทำได้ทุกอย่างแล้วไง บรรลุนิติภาวะแบบแท้ทรูแล้ว
ไม่อยากเป็นวัยรุ่น
เดี๋ยวนะ มันมีอะไรที่เราอยากทำตอนที่ยี่สิบเราไม่ได้ทำแล้วยี่สิบเอ็ดเราจะได้เราจะได้ทำ
คือมันก็ทำทุกอย่างแล้วแหละ
เออ
แต่หมายถึงว่ามันแค่เป็นแบบความภาคภูมิใจในอายุ ยี่สิบเอ็ด ที่แบบแบบเพื่อนๆผมเนี่ย ยี่สิบเอ็ด นี่เขาปาร์ตี้ใหญ่สุดนะ
อ๋อ
ใช่เพราะว่ามันเป็นอายุที่แบบ โตเป็นผู้ใหญ่แล้วแบบเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ยแบบ คือ คือก็ก็เป็นเป็นอะไรที่ตื่นเต้นครับผม <coughs> แต่ว่า นั่นแหละก็คงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรอก อา <laughs> ยุยี่สิบเอ็ดกับอายุยี่สิบมันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะหรอก
ระหว่างลูกคุณหนูกับเธอใครโตกว่ากัน
ลูกคุณหนูครับ
จริงเหรอลูกโตกว่าเหรอ
ลูกโตกว่าผม
คืออายุเรายี่สิบเอ็ดแต่จริงๆแล้ว
ตัวโตกว่า หัวใหญ่กว่า
เขาอุตส่าห์รักเธอมากกว่านี่นะ
คุณ ก็มันก็เป็นต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
เออ
ผมนี่ดูแลมาอย่างแบบอย่างกับไข่ในหิน
โอ้โห
ใช่อย่างกับผ้าที่ ผ้าที่อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
พับไว้
ผ้าผ้าที่ยับไว้ครับผม
คือโฟร์ก็ยับแล้วนี่ก็ยับเหรอยับอีกเหรอ
ยับเลย เดี๋ยวลูกคุณหนูถูกเลี้ยงดูด้วยลำแข้งครับผม
สงสารลูกแล้วเนี่ย ไม่ค่อยเห็นเจมเลี้ยงเลี้ยงน้องด้วยน้ำแข้งนะเห็นแต่โฟร์เลี้ยงน้อง
เห็นทนุถนอม
ก็ก็ผม ผมเป็นพ่อที่ดี
ทำลับหลังนะ
นี่ผมเป็นพ่อที่ดี
เราทำลับหลัง
ไม่ได้ทำลับหลัง เออลูกคุณหนูน่ารักไง
เออ
เออก็คือเป็นลูกผมผมก็จะดูแลลูกผมอย่างนี้แหละ
เออคิดดูดิยี่สิบเอ็ดเรามีลูกโตขนาดนี้แล้วอะ
ใช่
แล้วลูกรับงานแล้วด้วยนะเดี๋ยวนี้
เออ
ลูกรับงานแล้ว <laughs> ก็นั่น
ลูกไม่ง้อเธอแล้วนะ
ลูกไม่ง้อผมแล้วเหรอ
รับงานเอง
ไม่เป็นไรดีแล้วที่ลูกสามารถยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้ ครับผมก็แต่ตอนนี้ลูกยังเรียนไม่จบเลยนะ
วันนั้นวันนั้นโค้ชบอกว่าจะให้ drop
ให้ดอกเรียนเออให้ดอกเรียนมา
drop เรียนแล้วเหรอ
ทำงานก่อน
ทำงาน
จะบ้าไม่ได้
เอาไม่ได้เหรอ
การเรียนเป็นสิ่งที่สำคัญ
เออ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ต้องให้ลูกเรียน
ต้องให้ลูกเรียน
เออ
โค้ชบอกให้ drop เหรอ
เออให้ออกมาทำงาน
โอ้ตาย
ยังไม่ได้
ทำไมเลี้ยงลูกอย่างนี้ ไม่ได้ต้องเรียนให้จบ
อ่าต้องเรียนให้จบเรียนเรียน
ต้องเรียนจุฬาเท่านั้นด้วย
โอ้โห เพราะเพราะว่า
พอพ่อแม่เรียนจุฬา
เออ
เฮ้ยพ่อพ่อพ่อเรียนจุฬา พ่อพ่อเรียนจุฬา
อ่ะดูปกติให้ให้เรียกว่าอะไรเจมให้ให้น้องเรียกอะไร
ก็พ่อไง
อ่ะแล้วแล้วโฟนแล้วเรียกว่า
ก็พ่อกับพ่ออ่ะ
อ๋อพ่อพ่อพ่อเจมพ่อโฟน
พ่อ พ่อกับพ่อเรียนจุฬาลูกก็ต้องเรียนจุฬา
อ๋อ
เออ
อ่ะแต่อีกคนหนึ่งเขาเรียนนิติอีกคนหนึ่งไอ้นี่แล้วลูกต้องเรียนอะไร
ก็อยากเรียนอะไรก็เรียนลูก
ลำบากแล้วเนี่ยตอนเนี้ยตอนเนี้ยลำบาก
อยากเรียนอะไรก็เรียนก็เอ้า
จะเรียน
เราไม่บังคับลูกอยู่แล้ว
เออ
ลูกอยากทำอะไรก็ให้ลูกทำเออโตขึ้นไปก็อาจจะไปเป็นแบบอ่า ซี อี โอ แทนพ่อ
เออ
ดี วาย อะไรอย่างงี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอืม
เปิดแบรนด์ให้ลูกใหม่แล้ว
ฮะ
แต่โค้ชบอกว่าจะให้ไอวี่ลีกนะจะให้
ไอวี่ลีกเหรอ
โอ้
โค้ชจะให้ลูกไปเรียนอเมริกาเหรอ
เอาแล้ว
งั้นผมให้ให้ลูกเรียนเอ่อ ยู ซี แอล เรียนเคมบริดจ์เรียนออกฟอร์ดอะไรพวกเนี้ย
ฉันว่าคนไทยไปเรื่อย
เพราะว่า เออไปเจอเพื่อนผมนี่ให้เพื่อนผมเลี้ยงบ้าง
เออ
ลูกลูกพูดได้ยังก่อน
<laughs> นะครับ
ลูกพูดได้ยังคะ
ให้ลูกสอนภาษาอังกฤษเอ้ยไอ้เพื่อนสอนภาษาอังกฤษที่ออกฟอร์ดแล้วกัน
แล้วฉันคุยไม่ได้นะ
<laughs> กลับมานี่ลูกพูดภาษาไทยไม่ได้ พูดภาษาอังกฤษเท่านั้นครับ
อ่ะ
British accent ด้วย
เออ อ่ะโอเคอ่ะวางไปสุดท้ายแล้วเอาจริงแล้วสุดท้ายแล้วเหนื่อยแล้วตอนนี้เหนื่อยแล้ว
อะไรวะ
เหนื่อย
ครับผมก็เอ่อฝากแบรนด์ของผมเองด้วยนะครับผมเป็นแบรนด์แรกของผมเลย Divine ครับผมก็จะเป็นแบรนด์เสื้อผ้าที่ตอนนี้เอ่อมาเปิด Pop Up แล้วนะครับผมที่แรกเลยที่ SiamCenter ครับผมเอ่อคอลเลคชันนี้ชื่อว่า Express Yourself ครับก็เป็นเดือนของ Pride Month ด้วยเนาะก็เข้าคอนเซปต์ดีครับผมแล้วก็เอ่ออยากให้ทุกคนได้ได้สามารถ express yourself ได้ในในแบบของตัวเองครับผมก็จะมี นู่นนี่ที่สามารถ customize ได้แบบที่แปะเสื้อแล้วสามารถ customize เป็นแบบของตัวเองได้ใครชอบเยอะๆก็ก็ติดเยอะๆใครชอบน้อยๆก็ติดน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เป็นตัวเองได้ในแบบของตัวเองเลยครับแค่ใส่ ดี วาย ก็พอครับผมผมเนี่ย
แล้วเราจะเอาเงินไปทำบุญด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วก็เอ่อกำไรบางส่วนนะครับผมก็จะเอาไปเอ่อทำบุญด้วยแล้วก็เอ่อทำบุญในมูลนิธิของ Operation Smile ครับผมก็ นั่นแหละช่วยน้องๆด้วยเนาะก็ ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยน้องๆต่อต่อไปครับผมช่วยตั้งแต่เด็กแล้วก็ช่วยช่วยจนถึงโตไปเลยครับผม
อ่าก็คือคนที่มาซื้อก็คือจะเหมือนได้ทำบุญกับการด้วย
ได้ทำบุญด้วยอนุโมทนาบุญครับผม
อาสา
สาธุ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ใส่เสิร์ช